คราวนี้ก็มาสายอีกแล้วนะ คุกกี้ดาร์กช็อกโก้
โอ้ย มาสายกว่าคุกกี้รสเห็ดพิษอีกเหรอเนี่ยก็บอกแล้วไงว่าให้มาเร็วๆ
แปลว่าข้าเร็วเหรอ
แปลว่าเจ้าอืดอาดต่างหากแล้ว
รู้แล้ว ข้าจะใส่ใจให้มากกว่านี้
คุกกี้ดาร์กช็อกโก้ ข้าไม่ขัดถ้าท่านจะเคลื่อนไหวเพียงลำพัง แต่อย่าให้มีอะไรมาเป็นอุปสรรคภารกิจแล้วกัน เอาล่ะเสียเวลาไปมากแล้วข้าขอถ่ายทอดคำสั่งเลย จงนำอัญมณีทับทิมนี้ไปปลูกให้ทั่วทวีป
แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นล่ะ
ถ้าเป็นไปตามแผน ผืนดินทั้งหมดจะถูกความมืดครอบงำชีวิตที่ลิ้มรสพลังแห่งความมืด จะกระหายพลัง และชั่วร้ายขึ้น โลกที่เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตที่ตาบอดเพราะลุ่มหลงในพลังความมืด <laughs> ช่างเหมาะกับการคืนชีพของนายท่านซะจริง ใช่ไหมล่ะ
เป็นแผนการที่ดูวุ่นวายจังเลยนะ
พูดอวดดีอีกแล้วนะ ไม่เห็นจะน่าแปลกตรงไหนก็นายท่านฟื้นขึ้นมาทั้งทีนี่ เอาล่ะออกเดินทางไปประจำที่ของตัวเองได้ มาแล้วเหรอ งานที่ได้รับมอบหมายดำเนินไปด้วยดีไหม
แน่นอนสิ แต่ว่าทำไมเจ้าถึงได้มาคอยสั่งนู่นสั่งนี่ข้า ทำท่าอวดดีแบบนั้นตลอด
ท่าทางวันนี้ คุกกี้ดาร์กช็อกโก้จะไม่โผล่มาสินะ แต่ถ้าจัดการภารกิจเรียบร้อยก็ไม่เป็นไร
เฮ้ยเจ้านั่นน่ะอวดดียิ่งกว่าใครซะอีกอืดอาดยืดยาดทุกทีมีแผนการอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้
เงียบๆหน่อย ไม่จำเป็นต้องรอแล้ว ข้าจะเริ่มร่ายเวทมนต์แล้ว
เสร็จหรือยัง มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างมะ
ไม่เลย เวทมนต์ ไม่เกิดผล เป็นไปได้ยังไงกัน เวทมนต์ไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนี่
หรือว่า คุกกี้ดาร์กช็อกโก้ไม่ทำตามแผนที่วางไว้
คุกกี้ดาร์กช็อกโก้ ถึงว่าทำไมถึงเอาแต่ทำเพิกเฉย
เจ้าว่าไปเจ้านั่นก็เป็นแบบนั้นตลอดได้ยินว่าเป็นผู้ทรยศบ้านเกิดตัวเองด้วยใช่ไหมล่ะยังมีหน้ามาทำท่าทางวิเศษวิโสกว่าพวกเรา
แถมคุกกี้ดาร์กช็อกโก้ก็ไม่ยอมกินเห็ดด้วย
ทำไมคุกกี้แม่มดแห่งความมืดถึงได้เอ็นดูเจ้านั่นนักนะ
เจ้าคุกกี้ละหลวมไร้ความรับผิดชอบ ทนอยู่เฉยไม่ได้แล้ว มีแผนการอะไร ปิดบังอยู่กันแน่ต้องไปดูให้เห็นกับตา
คุกกี้รสทับทิม มาทำอะไรถึงที่นี่
ทำเป็นไม่รู้เรื่องหน้าตาเฉยเลยนะ คิดว่าข้าไม่รู้เหรอว่าท่านไม่ได้นำอัญมณีทับทิมไปปลูกเนี่ย
นั่นคงเป็นปัญหาของเวทมนต์สินะ หากทำอะไรผิดพลาดนิดเดียวทุกอย่างก็ไร้ความหมาย ข้าไม่ได้อ่อนแอถึงขนาดต้องพึ่งพาเวทมนต์ที่อ่อนไหวแบบนั้นหรอก
นอกจากหน้าไม่อายแล้วยังโอหังอีกนะ อย่าได้คิดจะมาสั่งสอนข้า
ข้าเพียงให้คำแนะนำเล็กๆน้อยๆ
ต่อไปข้าจะไม่ยอมให้ท่านปฏิบัติภารกิจเพียงลำพังอีก ตอนนี้ท่านเป็นเพียงผู้รับใช้ความมืด <laughs> อย่าบอกนะว่ายังคิดว่าตัวเองเป็นองค์ชายอยู่คงไม่ได้คิดว่าตัวเองเป็นวีรบุรุษของอาณาจักรใช่ไหม
ว่าไงนะ
ข้าขอแนะนำนะว่าจะดีกว่านี้หากท่านมีท่าทีที่ชัดเจนเพราะหากการกระทำของท่านมันขวางทางนายท่าน ข้าคงจะไม่อยู่เฉย เอาล่ะ ถ้าเข้าใจแล้ว ก็เชิญไปจัดการงานที่ท่านปล่อยปละละเลยให้เสร็จเรียบร้อยซะ ทำให้ข้าต้องลงมือทำงานถึงสองครั้งเลยนะ วุ่นวายจริง องค์ชายแห่งอาณาจักรที่ย่อยยับ ที่ยังไม่เคยรับใช้ใครมาก่อน ก็คงยังไม่ชินกับงานแบบนี้ละสิ
จะดูถูกข้าข้าไม่ว่า แต่ถ้ามาพูดพล่อยๆถึงบ้านเมืองข้าแบบนี้ข้าไม่ยอมแน่ ขอโทษเดี๋ยวนี้
อ่าเอ่อเอ่อเอ่อเย็นไว้ทั้งสอง
อยู่เฉยๆจะดีกว่านะคุกกี้รสชะเอม ข้าเองก็สงสัยว่าองค์ชายผู้สูงส่งจะโหดร้ายได้ถึงขนาดไหนกัน
เน่เน่ ทำไมอยู่ๆพวกเจ้าก็น่ากลัวขึ้นมาแบบนี้
ผู้ที่ทรยศอาณาจักรเนี่ย ไม่ใช่ใครแต่เป็นท่านไม่ใช่เหรอ สงสัยจะติดอยู่กับอดีตซะจนลืมสถานะของตัวเองไปแล้วงั้นสิ
ไม่ใช่สักหน่อย ข้าแค่บังเอิญตกอยู่ในความมืดโดยไม่รู้ตัวตั้งหาก
น่าเวทนานะมาถึงขนาดนี้แล้วยังทำทีว่าเป็นองค์ชายผู้สูงส่งและบริสุทธิ์อยู่เลย ข้าจะทนกับท่านที่ทำตัวแบบนี้ได้ถึงไหนกันนะ ยังฝังใจอยู่กับบ้านเมืองที่ท่านทำลายมันลงด้วยน้ำมือของตัวเองอยู่อีกเหรอ หรือว่า จะมานึกเสียใจเอาตอนนี้
พอได้แล้ว ข้าไม่ได้เสียใจไม่ได้ฝังใจอะไรทั้งนั้น ทุกอย่างที่ผ่านมาคือความตั้งใจของข้า
งั้นก็ภูมิใจในตัวเองให้มากกว่านี้หน่อยสิ ไม่ยอมทำตัวให้ชัดเจนสักที
เจ้านี่ อยากเห็นจุดจบของตัวเองงั้นเหรอ
เห็นแล้วน้ำตาจะไหล คิดว่าท่านล้มข้าได้ แล้วอาณาจักรนั่นจะยอมรับท่านอีกครั้งงั้นเหรอ
หุบปาก นี่เป็นหนทางเดียวที่เหลืออยู่สำหรับข้า อย่ามาทำให้ข้าสับสน
สิ่งที่ทำให้ท่านสับสน คือความอ่อนแอของตัวท่านเอง ข้าคงต้องแสดงให้ประจักษ์
ใช้เวทมนต์ทับทิมงั้นเหรอ คิดจะทำอะไรข้า
เจ้าน่ะยังเด็ก เมื่อถึงเวลาก็จะรู้เอง
ตอนนี้สิ่งที่อาณาจักรต้องการคือการเปลี่ยนแปลง จะปล่อยให้อาณาจักรเงียบเหมือนป่าช้าตลอดไปไม่ได้
ถอยไปซะ
ความทรงจำในอดีตงั้นเหรอ คุกกี้รสทับทิม อย่าทำตัวขี้ขลาดและถอนเวทมนต์ซะ จะให้ข้าดูอะไรอีก แต่ไม่ว่ามันจะคืออะไร ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
องค์ชาย
ไม่นะ พอที่ ข้าไม่อยากนึกถึงมัน
ท่านบอกว่าจะนำพาอนาคตที่แข็งแกร่งมาสู่อาณาจักรนี้ใช่ไหม ข้าเชื่อว่าองค์ชายต้องทำได้แน่นอน
ท่านคุกกี้ดาร์คช็อกโก้ ข้าเองก็อยากจะเป็นวีรบุรุษที่มีพลังช่วยเหลือเหล่าคุกกี้เหมือนท่าน
ไม่เลย ข้า ข้าไม่ใช่คุกกี้แบบที่พวกเจ้าคิด
คุกกี้ดาร์กช็อกโก้ เจ้าทำอะไรลงไป
ไม่ ไม่นะ ไม่นะ ข้าไม่ได้ต้องการให้เป็นแบบนี้ ท่านพ่อ
ไปซะ แล้วก็ อย่าได้กลับมาอีก
หยุดสักทีข้าขอร้อง
พอแค่นี้แล้วกัน ได้ย้อนมองอดีตอีกครั้ง เป็นไงบ้างล่ะ
เจ้านี่ จะไม่ปล่อยเอาไว้แน่
สีหน้าช่างดูน่ากลัวแล้วก็ชั่วร้ายจริงๆเลยนะ ทีนี้ก็เลิกแสร้งทำเป็นสูงส่งและใสสะอาดสักที ยินดีด้วยนะองค์ชายที่ได้เข้าสู่ด้านมืดอย่างแท้จริง งั้นก็เอาเป็นว่า อย่าลืมความรู้สึกนี้ไปซะละ
ใช่แล้ว ถึงข้าจะแสร้งทำเป็นสูงสง่าและบริสุทธิ์ แต่ข้าก็รู้ตัวมาโดยตลอด ว่าข้าคงต้องอยู่กับความมืดเท่านั้น เพราะมันคือที่ของข้า ข้าต้องอยู่ที่นี่ อยู่ในความมืดมิด ไปจนวันตาย